ตลาดสดพระราม 4 รวมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นจับเลี้ยงสุดเย็นเย็น AIS 5G
สวยอ่ะ
นี่มันจะเป็นต้นไม้อย่างนี้ ชื่อคลองสังเงหรือว่าเขาเรียกกันง่ายๆว่า Little Amazon เหมือนป่าอเมซอนเลยขับเข้าไปก็จะดูต้นไม้ใหญ่ๆ อายุเป็นร้อยปีแบบเจาะลงมาที่พื้นรากมันก็จะลงมาข้างล่าง ถ้าวันไหนโชคดีหน่อยเนี่ยเราก็จะเจองูห้อยลงมา
สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติเนาะน่าจะไปเนาะ
ใช่ว้ายตายแล้วตกใจค่ะ
ดูอะไรกันจุงจิงมุงมิงกระดิ่งกิ่งทอง
ไอ้หมวยเล็กนะสิเจ๊มาดูนี่
ไหน
ดูภาพสวยๆทั้งนั้นเลยเขาไปเที่ยวที่พังงามาไงพวกพี่เสียดายว่าพี่ไม่มีโอกาสได้ไปแบบนี้เราส่วนใหญ่พี่ไป
เฮ้ยสวยอ่ะ
รถเมล์ก็ไปทำงาน
เธอไปเหมือนเธอไปชิวๆอ่ะ
คือพังงาเนี่ยเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งทางภาคใต้เลยนะคะมุมสูงก็อย่างที่เสม็ดนางชี
บอกเลยเสม็ดนางชีชอบมาก
เพราะว่า
พี่มันสวยจนแบบเรารู้สึกว่านี่คือเมืองไทยอ่ะหนูใช้คำว่า Amazing Thailand ได้จริงๆคือขึ้นไปถึงปุ๊บอ่ะ
ชน
มันจะแบบ พระอาทิตย์ตกหรือว่าแบบจังหวะที่แสงมันส่องมาแล้วมันเห็นเป็นเวิ้งทะเลแล้วมีเกาะเล็กๆขึ้นแบบตามไหลอย่างเงี้ยสวยจริงๆธรรมชาติสร้างสรรค์มากตอนนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่คนไปแบบว่าเล่นกระดานโต้คลื่นคือจริงๆโต้คลื่นมันไม่ได้บอกว่าจะเล่นได้ทุกหาดนะคะพอคลื่นมันขึ้นปุ๊บแล้วมันต้องลาดอย่างนี้แต่ถ้าขึ้นแล้วหักลงอย่างนี้ปุ๊บ
ไม่ได้
เล่นไม่ได้
เห็นบอกไปเจอเพื่อนลิงด้วยเหรอ
อ๋อเพื่อนลิงเจอกันบนเครื่องบิน
ไปทำอะไร เขา
ไปโต้
ไปไหนผู้ชมจ๋าเที่ยวใต้ช่วงหน้าหนาวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับคนก็ไม่เยอะด้วยค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงอย่างที่เราคิดเลยนะฮะอากาศก็ดีถ่ายรูปออกมาเนี่ยฟ้าจะสวยมากอย่างที่รถเมย์บอกเอาไว้นะครับยังไงก็เชิญชวนไปเที่ยวพังงากันเยอะๆนะจ๊ะ
คลื่น รถเมย์ก็เพิ่งไปมาเหมือนกันค่ะพังงาในช่วงเทศกาลถือศีลกินผักของคนพังงาก็คือกินเจนี่แหละค่ะเรามีภาพควันหลงงานกินเจมาฝากคุณผู้ชมด้วยกับ AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีค่ะที่เมืองพังงาค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คในช่วงเทศกาลกินเจนะคะที่บอกว่าผู้คนจะนิยมเดินทางมาถือศีลกินเจกันที่นี่ที่หน้าศาลเจ้ามาจ้อโปนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่ามีอะไรกินกันบ้างค่ะไป
ทริปนี้เป็นควันหลงงานกินเจที่ตลาดศาลเจ้ามาจ้อโปนะครับซึ่งทุกๆปีเนี่ยเขาก็จะจัดงานยิ่งใหญ่เป็นประจำครับ
ขนมไข่นกโก้วัดที่นี่เรียกไข่นกกระทาก็คือออกมาจะเป็นแป้งลักษณะแบบนี้
ครับผมใช้ กำลังหรือเทคนิคเล็กๆน้อยๆทำให้มันกลมนะครับเดี๋ยวคุณน้องต้องขยับสักนิดนะครับเดี๋ยวเผื่อน้ำมันกระจายจ้ะ
น้ำมันจะกระจาย โหยเวลามันทำใหม่ๆมันจะกรอบมันจะแบบนุ่มมันจะหอม ร้านก็ยศค่ะขายปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะทอดแล้วมีเต้าหู้ทอดมีเผือกทอดแล้วก็อันนี้เรียกว่า
เกี๊ยนครับ
เกี๊ยน
เป็นหอยจ้อครับ
แต่เป็นแบบสไตล์เจ
ใช่ครับ
ขายยังไงคะ
ชิ้นละ10 บาทครับ
ชิ้นละ10 บาทแหมช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้บอกเลยนะคะว่าคุณได้ทั้งอิ่มบุญแล้วก็สามารถที่จะกินฟรีได้ด้วยแค่สังเกตว่าร้านไหนเนี่ยมีธง AIS Point มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีดังนั้นคุณสามารถกินฟรีที่ร้านนั้นได้เลยง่ายๆนะคะ
โอ้ยเรื่องกินฟรีเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากจ้า เพียงแค่มองหาบูธ AIS นะครับคุณผู้ชมก็สามารถเดินเข้าไปแลกคูปองอร่อยฟินกินฟรีที่สามารถใช้คูปองได้ทั้งตลาดเลยนะจ๊ะ
AIS Point มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีจะเป็นปีที่ 6 แล้วค่ะวันนี้นะคะที่ตลาดศาลเจ้ามาจ้อโปพังงาคุณผู้ชมค่ะเราให้ลูกค้า AIS และ AIS Fiber มาอร่อยฟรีกว่า 100 ล้านค้ารับสิทธิ์โดยการเปิดแอปพลิเคชัน My AIS แล้วก็สแกน QR Code เพื่อรับคูปองนะคะคุณผู้ชมใช้ AIS Point เพียงแค่1คะแนนเท่านั้นก็สามารถนำมาแลกรับความอร่อยฟรีมูลค่า50 บาทไปได้เลยจ้า
คุณผู้ชมสามารถนำคูปองไปแลกตามร้านค้าที่มีธง AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวราดแกงเจมีผัดเจก็สามารถใช้คูปองมื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีได้เลยแหละครับ
มาดูร้านนี้ค่ะเป็นมันโถกับซาลาเปา
เอาไป
เป็นสีเหลืองกับสีส้มมันทำมาจากอะไรบ้างคะ
อันนี้เนื้อฟักทองค่ะ
บอกว่า
ใช้ฟักทองเยอะค่ะประมาณ 70% ของเนื้อแป้งเพราะนั้นมันจะนิ่มมากค่ะ
นะ
อร่อยไหม
มันนุ่มมาก
อ๋อ
นุ่มแล้วหอม อันนี้คือหมั่นโถส่วนซาลาเปามีอะไรบ้างคะ
ไส้ถั่วเหลืองไส้เผือกค่ะ
ร้านนี้ค่ะเขามีธง AIS Point มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีด้วยดังนั้นซาลาเปา5ลูกของรถเมย์กินฟรีค่ะนี่เลยขอบคุณนะคะ
ที่ตลาดมาจ้อโปนะครับเขามีร้านค้ามากกว่า 100 ร้านให้ได้เลือกซื้อกันเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรม AIS มื้อนี้ฟินวันนี้ฟรีนะครับที่จะตระเวนจัด 77 จังหวัดทั่วไทยตลอดทั้งปีนี้ได้เลยนะครับไม่แน่นะครับอาจจะเป็นตลาดใกล้บ้านคุณผู้ชมก็เป็นได้ครับ
วันนี้มูลกับอิงท้องมีด้วยเมนูอะไรคะ
เห็ดสเต๊ะค่ะพี่รถเมย์มีทั้งหมูย่างพริกไทยดำเจค่ะแล้วก็เห็ดสเต๊ะนะคะ
น่าทานน่าทานมาก
หนูซื้อฟรีนะคะก็จ่ายแค่10 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะกินได้เพิ่มอีก
ใช่ค่ะอิ่มฟรีค่ะ
ก็เป็นควันหลงงานเทศกาลกินเจเมืองพังงาเขาละครับคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะไปเที่ยวแบบรถเมล์แวะไปเที่ยวกันได้ส่วนทริปหน้าจะพาไปอร่อยฟินกินฟรีที่ไหนให้หมวยเล็กบอกต่อเลยนะครับหมวยเล็กจัดมา
อร่อยฟินกินฟรีตลาดถัดไปค่ะวันที่ 28 พฤศจิกายนถนนคนเดินจังหวัดเชียงราย 29 พฤศจิกายนถนนคนม่วนจังหวัดเชียงราย 4-6 ธันวาคมถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่านจังหวัดน่านค่ะใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะคะ
รถเมย์บอกว่าคนพังงากินเจทั้งเมืองเลยเหรอเป็นไง
ใช่คนไทยเชื้อสายจีนโดยส่วนใหญ่นะคะแต่ละหมู่บ้านคือทุกคนจะกินเจหมดแล้วนุ่งขาวห่มขาวด้วยไม่ใช่เจธรรมดาแล้วเด็กจิ๋วๆที่เป็นเด็กๆเล็กๆคือกินกันหมดชาวบ้านที่นั่นเขาก็จะมีการเตรียมแบบว่าปะรำพิธีเล็กๆของที่บ้านตัวเองทุกบ้านหน้าบ้านตัวเองก็จะตั้งไว้แล้วเขาก็จะมีขบวนแห่
ถ้ายังไงก็ฝากคุณผู้ชมชาวไทยด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้กินให้เที่ยวในเมืองไทยกันเยอะๆนะครับเราขอเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศเลยนะครับที่มีที่กินที่เที่ยวที่ไหนน่าสนใจจะให้หมวยเล็กนี่ไปสืบเสาะนะครับเอาภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับตลาดสดพระราม 4ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรจะกินก็ให้บอกมา คุ้มจะหาให้คุณได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชาเอชา เรามีเรื่องราวมากมาย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้า
โพลีพลัสจัดให้